หลังจากที่ถังซานเข้ามาช่วยต้าหมิงและเอ้อหมิงเสร็จ ถังซานก็ได้ฆ่าพรหมยุทธ์อสูรทำให้ปีปีตงโกรธอย่างมาก ในขณะเดียวกัน ร่างของเธอก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง รูปแมงมุมบนหน้าผากของเธอเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มในทันที แสงสีเขียวคล้ายผลึกพุ่งออกมาจากตัวเธอ คราวนี้ขาทั้งสองข้างของเธอไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ที่หลังของเธอปรากฏขาแมงมุมสีเขียวเข้มสามคู่ แขนทั้งสองข้างของเธอเปลี่ยนเป็นหอกสีเขียวเข้ม ร่างกายส่วนล่างของเธอปกคลุมไปด้วยแสงสีเขียวเข้ม วงแหวนวิญญาณเจ็ดวงปรากฏขึ้นบนร่างของปีปีตง ถูกต้อง ตรงหน้านี่คือวิญญาณยุทธที่สองของปีปีตง วิญญาณยุทธของเธอแตกต่างจากถังซาน วิญญาณยุทธที่สองของเธอล้วนเป็นประเภทแมงมุม มันน่าเกลียดยิ่งกว่าแมงมุมปีศาจหน้าคน ที่ถังซานเคยเจอมา นี่คือจักรพรรดิแมงมุมอย่างแท้จริง วิญญาณยุทธแรกของปีปีตง คือจักรพรรดิแมงมุมแห่งความตาย และวิญญาณยุทธที่สองของเธอคือจักรพรรดิแมงมุมกลืนกินวิญญาณ แม้ว่าปีปีตงจะมีวงแหวนวิญญาณเพียงเจ็ดวง แต่ความแข็งแกร่งของวิญญาณยุทธที่สองของเธอ นั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าวงแหวนเก้าวงของวิญญาณยุทธแรกเสียอีก เมื่อวงแหวนวิญญาณที่สามสว่างขึ้น ทักษะวิญญาณที่สามของวิญญาณยุทธที่สองของปีปีตง แมงมุมกลืนกินวิญญาณก็ถูกปล่อยออกมา ทักษะวิญญาณนี้ของปีปีตง สามารถดึงพลังแห่งความตายออกมา จากนั้นเปลี่ยนพลังแห่งความตายให้เป็นแมงมุมปีศาจพิษร้ายแรง แมงมุมปีศาจมีจำนวนมากเกินไป พวกมันอยู่ทุกหนทุกแห่ง พวกมันเริ่มคลานออกไปในป่าอย่างบ้าคลั่ง ภายใต้การควบคุมของปีปีตง เพื่อหาร่องรอยของถังซานและสัตว์วิญญาณทั้งสองตัว ทักษะวิญญาณที่สามของวิญญาณยุทธที่สองของปีปีตง เรียกแมงมุมปีศาจ บางทีแมงมุมปีศาจเหล่านี้อาจไม่สามารถหาเบาะแสของถังซานได้ แต่มันง่ายมากสำหรับพวกมันที่จะรับกลิ่นพิษของปีปีตง บนตัวของราชาวานอนไททันและวัวอสรพิษมรกต การเผชิญหน้ากันแบบซึ่งหน้าไม่เป็นการดี จุดประสงค์เดิมของถังซานเพียงเพื่อช่วยต้าหมิงและเอ้อหมิง เมื่อเห็นแมงมุมปีศาจเริ่มแพร่กระจายออกไป ในทุกทิศทุกทาง ถังซานคิดในใจ อยากให้ข้าเริ่มโจมตี เจ้ามีแมงมุมปีศาจ ข้าจะไม่มีตัวช่วยงั้นหรือ อย่าลืมนะที่นี่คือป่าซิงโต หญ้าเงินครามแต่ละต้น บนพื้นดินเติบโตอย่างบ้าคลั่ง กลายเป็นเถาวัลย์กวดเข้าหา แมงมุมปีศาจเหล่านั้นเหมือนคลื่นทะเล แม้ว่าแมงมุมปีศาจที่ปีปีตงเรียกออกมาจะมีจำนวนมากแต่จะเทียบกับหญ้าเงินคามในป่าแห่งนี้ได้อย่างไร ด้วยความช่วยเหลือของหญ้าเงินคามต้าหมิงและเอ้อหมิงก็มาถึงข้างกายของถังซานอย่างรวดเร็วถังซานเข้าใจดีเขตแดนควบคุมแรงโน้มถ่วงและเขตแดนชะลอความเร็วของต้าหมิงและเอ้อหมิงมีผลอยู่ได้อีกไม่นานหากผลจากเขตแดนทั้งสองนี้หมดไป แค่เพียงเขตแดนหญ้าเงินคามของเขาคงไม่สามารถยับยั้งปีปีตงได้พวกเขาต้องรีบออกไปโดยเร็วที่สุดถังซานตัดสินใจปล่อยเสี่ยวอูออกจากกระเป๋าสมบัติสารพัดนึกทันที มีแสงกระพริบขึ้นวิญญาณของเสี่ยวอู่เข้าร่างในทันทีเสี่ยวอู่พูดขึ้นต้าหมิงเอ้อหมิงทำไมเจ้าบาดเจ็บแบบนี้ล่ะต้าหมิงพูดขึ้นพี่เสี่ยวอู่ที่นี่ไม่ใช่ที่จะมาคุยกันถังซานได้บอกกับเสี่ยวอู่เสี่ยวอู่เจ้าคุ้นเคยกับที่นี่รีบพาพวกเขาออกไปข้าจะคอยระวังหลังให้เจ้าขัดขวางพวกมันสักพักแล้วพี่ล่ะเจ้ายังไม่เชื่อในความสามารถของพี่เหรอ พี่ไม่ใช่ถังซานคนเดิมอีกแล้ว บางทีตอนนี้ข้าอาจจะยังไม่สามารถเอาชนะปีปีตงได้แต่ข้าหนีได้ พี่พี่ต้องจำไว้นะว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันพูดจบเสี่ยวอู่รีบพาต้าหมิงและเอ้อหมิงออกไปด้วยความเร็วเมื่อต้าหมิงเอ้อหมิงจากไปถังซานตัดสินใจทันที ปีปีตงข้าจะจัดการเจ้าสักหน่อยดูสิว่าเจ้าจะมีความสามารถมากแค่ไหนภายใต้การปกคลุมของเขตแดนหญ้าเงินคามและพลังวิญญาณของถังซานปีปีตงไม่มีทางรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอนถังซานใช้จักรพรรดิเงินคามที่อยู่ในป่าเพื่อขัดขวางแมงมุมปีศาจที่ปีปีตงเรียกออกมาทำให้เธอเกิดความโมโห เธอตะโกนออกมาด้วยความโกรธ เตรียมตัวโจมตีข้าทำลายเขตแดนของมันเมื่อไหร่พวกเจ้าโจมตีให้สุดกำลังพะยะค่ะคิดใช้กำลังเหรือดีข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นว่าความสามารถที่แท้จริงเป็นยังไง ถังซานสูดลมหายใจเข้าลึกรับรู้ถึงเขตแดนชะลอความเร็วและเขตแดนควบคุมแรงโน้มถ่วงค่อยๆหายไปจึงยกตีศูนย์เทพสมุทรขึ้นในขณะที่แสงเทพสมุทรส่องประกายออกมาตาตีศูนย์บนหน้าผากของถังซานและตีศูนย์เทพสมุทรในมือก็สว่างขึ้นดวงตาของเขาในตอนนี้กลายเป็นสีทองหอกแมงมุมทั้งแปดที่ด้านหลังค่อยพยุงร่างของเขาตีศูนย์เทพสมุทรชี้ไปข้างหน้าง่ามกลางที่ใหญ่ที่สุดเปล่งแสงสีทองอย่างรุนแรงวาดเป็นเส้นโค้งยาวมุ่งออกไปนอกเขตแดนหญ้าเงินคามเพื่อสังหารปีปีตง ถังซานมองออกว่าวิญญาณยุทธของปีปีตงนั้นเป็นประเภทชั่วร้ายแสงเทพสมุทรน่าจะมีผลกับเธอแสงเทพสมุทรที่ปล่อยออกมาจากตีศูนย์เทพสมุทรเป็นพลังจากแสงเทพอย่างแท้จริง สีหน้าของปีปีตงเปลี่ยนไปทันทีหอกแมงมุมทั้งแปดชี้ไปที่พื้นแสงสีเขียวเข้มที่รุนแรงกว่าก็สว่างขึ้นพร้อมกับวงแหวนวิญญาณแรกของเธอจากนั้นหอกแมงมุมทั้งแปดพุ่งขึ้นพร้อมกันแสงสีเขียวเข้มวาดออกไปเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวปะทะเข้ากับแสงสีทองที่เปล่งออกมาจากตีศูนย์เทพสมุทรของถังซาน ปะทะกันอย่างจังพลังที่ชั่วร้ายมากกลิ่นอายความชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจากปีปีตงนั้นรุนแรงยิ่งกว่ากลิ่นอายที่แผ่ออกมาจากราชันแห่งเมืองสังหารเสียอีกเป็นดังที่ถังซานประเมินไว้พลังวิญญาณของปีปีตงในตอนนี้แข็งแกร่งมากแม้ว่าตีศูนย์เทพสมุทรในมือของถังซานจะช่วยลดแรงปะทะส่วนใหญ่ไปได้แต่เขายังถูกแรงปะทะจนถอยหลังไปสามก้าวและเขาก็ได้รับบาดเจ็บแล้วปีปีตงก็ไม่ได้ดีไปเท่าไหร่เธอส่งเสียงร้องออกมาแสงสีทองที่สาดส่องลงไปบนตัวเธอทำให้ผิวหนังสีเขียวเข้มของเธอจางลงทันทีเธอเซถอยไปหนึ่งก้าว ปีปีตงไม่ได้เซถอยไปเพราะการโจมตีของถังซานแต่เป็นเพราะบาดเจ็บจากแสงเทพสมุทรนี่คืออานุภาพของอาวุธเทพอย่างแท้จริง ถังซานประเมินไว้ไม่มีผิดความสามารถของปีปีตงในตอนนี้อยู่ในจุดสูงสุดของพรหมยุทธ์พลังวิญญาณของเธอไม่ใช่ระดับเก้าสิบแปดแต่คือระดับเก้าสิบเก้าเจ้าเด็กนั่นดูเหมือนจะเป็นถังซานเขาแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรในเวลาเพียงไม่กี่ปีแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่สามารถต่อต้านข้าได้แต่เขตแดนของเขาและจิตวิญญาณไม่ได้ด้อยไปกว่าข้ามีเพียงแค่ระดับพลังวิญญาณเท่านั้นเพียงคนคนเดียวจัดการกับราชทินานามพรหมยุทธ์ถึงหกคน และอย่างลอบสังหารคนหนึ่งในเสี้ยววินาที ทั่วทั้งอาณาจักรเกรงว่าคงไม่อาจหาคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้อีกทั้งที่ถังซานแย่งชิงไปนั้นคือสัตว์วิญญาณระดับแสนปีสองตัวและนั่นเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของวิญญาณยุทธที่สองของปีปีตงซึ่งเป็นวงแหวนวิญญาณระดับแสนปีสองวงสุดท้ายในตอนที่ถังซานถือตีศูนย์เทพสมุทรและเตรียมใช้ทักษะเคลื่อนที่ชั่วพริบตาหลบหนี จู่ๆเขาก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาขยับไม่ได้โดยไม่มีสัญญาณเตือนใดๆร่างกายทั้งหมดของเขาเป็นอัมพาตราวกับถูกตีศูนย์ตึงเอาไว้สิ่งที่ทำให้ถังซานตกใจมากที่สุดก็คือสิ่งที่ทำให้เขาขยับไม่ได้ไม่ได้มาจากปีปีตง แต่มาจากแสงสีทองที่แผ่ออกมาจากตีศูนย์เทพสมุทร การเปลี่ยนแปลงนี้อยู่เหนือการคาดหมายของถังซานความรู้สึกนี้เหมือนกับครั้งที่เขาพาเสียวอูหนีในป่าซิงโต จู่ๆก็มีแมงมุมปีศาจหน้าคนโผล่ออกมา ผลคือทั้งเขาและเสียวอู่เหมือนติดอยู่ในกับดักหรือป่าสิงโตแห่งนี้เป็นสถานที่หายนะของข้าไม่รอให้ถังซานคิดมากการเปลี่ยนแปลงอันแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น ตอนนี้ร่างของถังซานกลายเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ประกายแสงสีทองพุ่งออกมาจากเขาเหมือนกับเปลวไฟ ด้านหลังของเขามีเงาสีทองมหึมาปรากฏขึ้นอย่างช้าๆเงาภูตเหมือนกับภาพลวงตามีความสูงเป็นสามเท่าของถังซานในตอนนี้เองเงาภูตสีทองที่ปรากฏด้านหลังของถังซานจู่ๆก็ก้าวไปข้างหน้าผ่านร่างของถังซานมาอยู่ด้านหน้าของเขา มือขวาขยับเบาๆตีศูนย์เทพสมุทรหนักกว่า หนึ่งแสนแปดพัน จินหล่นออกจากมือขนาดมหึมาจากเงาภูตนั้นข้าอยู่ในอาณาจักรใต้สมุทรมานานกว่าพันปีจึงได้รับตำแหน่งเป็นเทพสมุทรสร้างตีศูนย์ทองสิบสามง่ามไว้เพื่อกำจัดศัตรูใต้สมุทรตอนนี้จะถ่ายทอดการใช้พลังของสามทักษะแรกข้าจะสอนให้เจ้ารอบเดียวทักษะแรกวายุไร้ขอบเขตเสียงดังก้องในความคิดของถังซานเงาภูตสีทองเดินก้าวมาข้างหน้าเขาอีกหนึ่งก้าว ในตอนที่เขาก้าวเข้ามาบรรยากาศโดยรอบกลายเป็นสีทองภายใต้บรรยากาศสีทองนี้ ปีปีตงพบว่าเขตแดนแห่งความตายของเธอหายไปโดยสิ้นเชิงในขณะเดียวกันพลังจิตของเธอก็ถูกผนึกไว้เธอทำได้เพียงเหลือบตามองทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวพลังการควบคุมแข็งแกร่งมากวายุไร้ขอบเขตใช้ทั้งโจมตีและป้องกันเป็นความสามารถในการยับยั้งเพียงอย่างเดียวของตีศูนย์ทองสิบสามง่ามและเป็นความสามารถในการยับยั้งที่แข็งแกร่งที่สุดหากเป้าหมายถูกโจมตีไม่ว่าจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนจะไม่สามารถขยับตัวได้เป็นเวลาแปดวินาที ขณะที่ถังซานรู้สึกตกใจอยู่นั้น เงาภูตสีทองนั้นก็ขยับอีกครั้งเสียงในความคิดนั้นดังขึ้นตีศูนย์ทองสิบสามง่ามทักษะที่สองที่ว่างพันปีเงาภูตสีทองลุกขึ้นและกลายเป็นแสงสีทองนับไม่ถ้วนเปล่งประกายระยิบระยับราวกับเมฆสีทองโอบล้อมปีปีตงและพวกเขาทั้งห้าคนความสามารถโจมตีแบบกลุ่ม ในขณะที่คิดอยู่นั้น เมฆสีทองที่แผ่กว้างนั้นระเบิดดังกึกก้องพร้อมๆกันหยดลงเหมือนประหลอดหยดลงบนพื้นโอบล้อมรอบทั้งห้าคนท่ามกลางเสียงร้องโอดครวญทุกส่วนในร่างกายของพวกเขาถูกโจมตีอย่างรุนแรง ราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งสี่คนกระอักเลือดออกมาถูกแรงระเบิดของเมฆสีทองลอยขึ้นไปในอากาศและกระเด็นตกไปไกลแม้ไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัส น่าเสียดายพลังไม่มากพอเงาภูตสีทองยังคงไม่พอใจ จากนั้นน้ำเสียงของเงาภูตสีทองกลายเป็นแข็งก้าวตีศูนย์ทองสิบสามง่ามทักษะที่สามหนึ่งไปไม่ย้อนกลับเมื่อเห็นเงาภูตสีทองนั้นหมุนวนไปในอากาศตีศูนย์ในมือของเขาได้ลอยออกไปแล้วทำให้เกิดแสงสีทองลวงตาราวกับว่ามันตัดผ่านความว่างเปล่าไปถึงร่างของปีปีตงเสียงระเบิดดังขึ้นภายใต้การโจมตีของตีศูนย์ร่างของปีปีตงแต่กระจายออกไปเป็นชิ้นๆนับไม่ถ้วนลอยออกไปในทุกทิศทุกทางเงาภูตสีทองบอกกับถังซาน ฝึกฝนสามทักษะนี้ให้เชี่ยวชาญป้องกันตัวเองหากเจอคู่ต่อสู้ระดับเทพเจ้าเวลาในการยับยั้งของวายุไร้ขอบเขตจะสั้นลงแต่ระยะเวลาที่สั้นที่สุดจะไม่น้อยกว่าสามวินาทีจำไว้ให้ดีๆถังซานตะโกนถามในใจแล้วเมื่อไหร่ข้าจะได้เรียนรู้ทักษะที่เหลือล่ะเงาภูตสีทองพูดขึ้นเจ้าอย่าโลภมากวันที่เจ้าได้กลายเป็นเทพสมุทรเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ใช้งานตีศูนย์สีทองสิบสามง่ามคนนั้นยังไม่ตายนางมีความสามารถทำให้ร่างกายคงกระพันนอกจากเจ้าจะได้รับตำแหน่งเทพไม่เช่นนั้นเจ้าไม่มีวันสังหารนางได้แต่ว่านางถูกพลังจากแสงทองศักดิ์สิทธิ์ของข้าต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วยามเพื่อฟื้นฟูร่างกายกลับมาตอนนี้เจ้าไปได้แล้วจำไว้ว่าอย่าดูถูกพลังจากตีศูนย์สีทองของข้าด้วยแรงสัมผัสของจิตวิญญาณถังซานสัมผัสได้ถึงคลื่นวิญญาณที่วิตกกังวลของเซียวอู่เซียวอู่และคนอื่นๆเขาไม่ได้หนีไปไกลมากห่างจากสถานที่ปะทะกันครั้งก่อนเพียงห้าลี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ